นะคะ ขอเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการตัดกระสอบ <laughs> แซวน้องแซวน้อง
<laughs> กรรไกรไม่คม
<laughs> น้องใช้เวลาไม่นานเส้นละประมาณสิบนาที
น้องมอสของเรา
นะคะ <laughs>
มอนบิดเลย
อันนี้ต้องแบบว่าเบิกใหม่ไหมคะ <laughs> ที่ตัดน้องไม่คมแล้ว
มีสิบอันก็ไม่ไม่ไม่คม
รีวิวขายแล้วค่ะพี่ลูกเมื่อกี้
แต่ลูกใหม่ยังว่างนะคะพี่
ใช่ ลูกใหม่ยังว่าขอไข่ศูนย์แปด
ใช่
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาทเท่านั้น
นะคะ หนูบอกเลยว่าตัวนั้นต้องจัด ต้องจัดจริงๆงานสวยมาก อุ้ยทำไมเก็บไปแล้วอ่ะไม่ใส่ไม้ไว้หรอ
ค่าขนส่งคิดยังไงคะ
ฮะมอส เมื่อกี้ ไปใส่ใหม่ <laughs> ใส่ใหม่เอาไว้ให้ลูกค้าดูหลังหลังกล้องเผื่อแบบว่าลูกค้าสนใจเพิ่มเติม อ่ะค่าส่งเหรอคะพี่ค่าส่งหนูราคาถ้าลูกใหญ่อ่ะเอ่อถ้าภาคกลางมันก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ภาคเหนืออีสานก็ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ นะคะ ลูกค้าค่ะถ้าลูกร้อยกิโล หรือพี่ทักหาแอดมินขอเช็คราคาเปรียบเทียบได้เลยนะ
ฝั่งนู้น
เพราะว่าหนูจะมีสองขนส่งนะ ถ้าเกิดภาคเหนือแปดภาคแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนก็จะมีอีก rate หนึ่งลูกค้า แนะนำให้ขอ rate ได้เลยนะคะ อุ้ยงานสวยมาก ชั้นผ้าเวอร์อุ้ยขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งถ่ายก้อนให้หน่อย
แล้วดูข้างหน้า
เอาเครื่องพี่ก็ได้แพร ถ่ายให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ชั้นผ้าสวยมาก
มันเหลืออีกเส้นหนึ่งอ่ะหนูขอดูก่อนนะ
ชั้นผ้าสวยจนต้องขอถ่ายบอกเลย อือหือ
เดี๋ยวโค่น
มาค่ะ เฮ้ยสวยอะลูกค้า สวยอะหนูบอกเลย แอดมินไม่ตอบแชทเลยค่ะ ได้พี่รอสักครู่นะ พอดีสักพักหนึ่งน้องเพิ่งทานข้าวกันเสร็จนะ
แป๊บนึงนะพี่
น้องเพิ่งทานข้าวกันเสร็จน่าจะกำลังไล่ทยอยแชทอยู่ ช่วงเวลาทานข้าวเป็นช่วงที่แบบแชทจะมาเยอะมากลูกค้า
ใช่
น้องแบบว่า
เหมือนเรียกลูกค้า
บางทีไม่กล้ากินข้าวเพราะกลัวตอบแชทกันไม่ทัน
เขาเรียกว่าเป็นการเรียกลูกค้า
อุ๊ย
โอเคไหมคะ
พี่อภัสสอนบอกว่าสวยมาก
ผิดอะไร สวยมากพี่ลูกนี้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ได้ตอนงานโปรไปสวยมากพี่เคยได้ใช่ไหมพี่อันนี้ก็ยังโปรนะ
พันเก้าแน่เลย
อันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวหนูจดราคามาอยู่ เนี่ยราคาเก่า มีความแบบว่าให้ให้ดูราคาเก่า
แต่ว่าราคาเก่าเลิศ
ราคาเก่า สี่พันเก้าร้อย นะคะ ก่อนหน้านี้ตัวเนี้ย ลูกเนี้ยหนูขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย แต่ว่าตอนเนี้ยจัดเหลืออยู่ สองพันเก้าร้อย ก็ยังเป็นโปรอยู่นะคะฉันรู้สึกว่าฉันแบบเบียดกล้อง
ใช่ แล้วก่อนหน้านี้หนูก็จัดกันไปหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
ใช่
แต่ว่าอันนั้นตั้งเดือนหนึ่งเลยนะแม่
สามเดือนแล้วหรือสองเดือน
สามเดือนเหรอ
งานอะไรคะเพิ่งมาตัวนี้จะเป็นงานเอ่อแจ็คเก็ตกันหนาวมีซิปเด็กลูกค้าขา
อือหือ
หน้าฉันเข้ากล้องไหม
โอ้โห
<laughs> คือแบบพยายามขยับเข้าแล้วหน้าก็คือแบบไม่เข้าแล้วทีอันนี้อู้น่ารักมากลูกค้า มาแล้วตัวแรกนะคะ
น่ารักจริงๆอ่ะ
ลูกค้าบอกว่า
น่ารักจริงๆอ่ะ
กันหนาวเด็กรีดง่ายค่ะได้มาแล้วขอบคุณมากค่ะพี
โอ้ ยขอบคุณค่ะ พี่สุชาลดา
่
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณที่มารีวิว
โอ้ย
อ่ะตัวนี้นะลูกค้าเอาราคาแบบดั้งเดิมที่หนูขายนะ
สี่พันเก้า
คือ สี่พันเก้าร้อย บาทคือฉันตอนนี้กำลังขัดใจที่แบบหน้าตัวเองไม่สามารถเข้ากล้องได้ ถอย <laughs> ถอยไปก่อนลูกค้าเดี๋ยวจะหาว่าแบบ
ใครบางคนอ้วนจนเข้ากล้องไม่ไหว
ใครหมายถึงใคร ว่าใครอ้วน เดี๋ยวจะโดนใช้แค่ท้อง
ไม่อยาก ไม่อยาก
<laughs> นะคะ อ่ะมาดูงานกันต่อลูกค้าตัวเนี้ยลูกค้า confirm กันมาเยอะมากถ้าลูกค้าใครเคยแบบว่าเลื่อนดูหน้าเพจหนูนะจะเห็นเลยว่ามีส่งรีวิวมาให้ด้วย
ใช่
ลูกค้าส่งคลิปรีวิวมาให้น่ารักมากพี่
แล้วพอลงไปแล้วก็มารีวิวกันในคอมเมนต์
ไม่หนาวก็ขาย ใช่พี่สุชาลดาบอกไม่หนาวก็ขายดีจ้า
โอ้โห
ตัวนี้นะคะหนูบอกเลยงานญี่ปุ่นค่ะพี่นุ่นงานญี่ปุ่นนะตัวนี้ไหมพรมแฟชั่นเปิดรีวิวกระสอบไปยังคะวันนี้ไหมพรมแฟชั่นหนูมีเปิด เก้าศูนย์สอง แบบตัวหนาไปนะพี่และเดี๋ยวหนูเอามันมี ห้าห้า แอล ตัวหนึ่งที่มันอ่าลูกค้าส่งคืนกลับมานะเดี๋ยวหนูมาเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวรอดูรายละเอียดงานกัน
ลูกค้าบอกว่า
confirm อีกเสียงค่ะโอ้ยพูดไม่ชัด confirm อีกเสียงค่ะว่าดีมากไม่รู้จะขายอะไรขายงานนี้เลยค่ะ
โอ้โห ปังมาก
เลิศมาก
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะลูกค้าเนี่ยดูงานก่อนได้ตัวเนี้ยต้องบอกว่าแทบจะไม่ต้อง present อะไรมากเพราะอะไรลูกค้าแค่หนูเปิดคลิปให้ดูอ่ะบางคนอ่ะเห็นแค่คลิปไม่ต้องรอแบบคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นลูกค้าเอา
นี่ เท่มากอ่ะ
เอาเลย
ใช่แล้วยิ่งเห็นราคาทำไมไม่ต้องคิดอะไรอีก
ใช่
นะเห็นราคาแล้วเห็นสภาพงานแล้วลูกค้ามันไปต่อได้หมดเลย
เห็นแล้วบอก
ใช
นะคะเนี่ยและแบบเมื่อกี้ที่น้องแพรโชว์ออกเยอะมาก
่ แล้วลูกค้าบางคนนะเอาไปขายไลฟ์สดแค่คืนเดียวอะได้กำไรคืนแบบเป็นหมื่นอะ
ใช
ลูกค้ามารีวิวอะ
่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยออกเยอะมากไปลุ้น
โอ้ ย เนี่ยพี่ประภัสสร confirm แล้วนะ
ไปลุ้นได้เลย ใช่ได้โอ้โหได้จุดจุดจุดร้อยได้ได้สิบตัวบวกเลิศ
จุดจุดจุด โอ้
นี่ยังไม่รวมตัวอื่นใช่ไหมพี่อันเนี้ยแค่เฉพาะตัวนี้นะคะงานอะไรคะตัวนี้เป็นงานแจ็คเก็ตเด็กมีซิปลูกค้าขาหนูบอกเลยว่าตัวเนี้ยเนี่ยลูกค้าสามารถเลื่อนดูคอมเมนต์ด้านบนได้เลยเขามาการันตีกันว่าไม่หนาวก็ขายดีนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ราคาโปรโมชั่น สองพันเก้าร้อย บาทจากปกติสี่พัน
อุ๊ย
สี่พันเก้าร้อย
เก้าร้อย นะคะ
แม
บาท
มีอะไรอีก
่ แรงมาก
เออเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยไปลุ้นได้เยอะมากๆจริงๆลูกค้าขาลูกรีวิวหนูจะส่งให้
ให้ฟรีคะ
ฟ่รีไปเลยแล้วก็มีชุดหมีด้วยขอดูตัวนี้หน่อย
โอ้โห
รหัส ซี เอฟ ขอไข่หนึ่งศูนย์มาได้เลยลูกค้าขา
ขอไข่หนึ่งศูนย์
ขอไข่หนึ่งศูนย์มาได้เลย
แต่ถ้าแม่อยากเอาไปลุ้นเองแม่ก็เอาลูกใหม่ได้นะ
นี่งานโคตรใหม่อ่ะ ใช่ตัวเนี้ยสวยจริงงานโคตรใหม่เลยลูกค้าขออนุญาตเลยนะคะเห็นชั้นผ้าคือหนูต้องพูดคำเดียวเลยว่างานโคตรใหม่ของแท้ลูกค้าไม่ได้แบบหลอกเลยให้ดู
ใช่ไม่หรอก
เนี่ย
วันนี้มาจัดโปรให้ของแท้
สวยมากแล้วจัดโปรลูกค้าถึงบอกว่าเราจัดโปรลูกค้าไม่ต้องกลัวว่างานเราไม่ดีนะงานใหม่จริงเนี่ยพี่นุ่นพี่นุ่นอะไรนะพี่นุ่นนานาหรอบอกว่าสภาพใหม่ไหมคะแอดใหม่ลูกค้าใหม่ อ่ะขายเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
ลูกรีวิวไปแล้วขอบคุณมากค่ะ
รีวิวโห F กันมารัวเลยนะคะ ลูกค้าขา
เอาลูกใหม่ได้เลยนะพี่
ลูกใหม่รหัส
ลูกใหม่ ลูกใหม่รหัสขอไข่หนึ่งหนึ่งอะพี่ขอไข่หนึ่งหนึ่งมาได้เลย
อ่ามาเลยลูกค้าขาลูกใหม่นะขอไข่หนึ่งหนึ่งมาได้เลยนะ
เขาเป่าข้าวเที่ยงให้กินแล้วอ่ะ
สองพันเก้าร้อย บาทลูกค้าขา สองพันเก้าร้อย บาทนะใคร F ลูกรีวิวไม่ติดพี่ F ลูกใหม่มาเอาเลยหนูบอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่ต้องรออะไรแล้วแม่หนูกราบเลยเอาเธอสวยนะหนูอยากให้ลูกค้าได้ของดีๆไป
ใช่ สวย สวยจริงค่ะพี่
โอเค
สวยจริง
ใช่เนี่ยดูได้เลยลูกค้าโอ้โห
เนี่ยพี่ประภัสสอน confirm ให้แล้วโอ้โหขอบคุณมากค่ะพี่
หลาย ลูกค้าแบบว่าหลายคนมา confirm รหัสนี้กันเยอะมากนะคะตอนนี้หนูแจ้งตามตรงว่าสต็อกอะเหลืออยู่แค่ หกสิบเจ็ดสิบ ลูกไม่เยอะ
จากแบบ
โอ้โหจาก
สี่ร้อย
จากสี่ร้อย
จากสี่ร้อย
ใช่จากสี่ร้อย
นะคะเราใช้เวลาหนึ่งเดือน
ใช่
ใช้เวลาหนึ่งเดือนเหลือแค่หกสิบลูกลูกค้าค่ะ
แล้วลูกค้าบางท่านแบบเขาเห็นงานสวยๆเขาก็มาตัดแบบว่าสิบลูกยี่สิบลูก
ใช่หนูบอกเลยใหม่ไม่ใหม่แน่ดูเลยเนี่ยหนูซูมให้ดูได้ทุกตัวหรือดู confirm จากที่ลูกค้าเขามารีวิวอีกทีก็ได้นะ ที่ลูกค้าพิมพ์กันเข้ามาอีกรอบก็ได้ว่างานเป็นไง
ว่างานสวยจริงไหมสะอาดจริงหรือเปล่า
ใช่ บอกเลยว่าหนูอ่ะเปิดมาไม่รู้กี่ลูกหนูชอบทุกลูก
จริง
นะเปิดกี่ลูกกี่ลูกหนูก็ชอบอันนี้หนูให้ดูเนื้อผ้า สะอาดจริงลูกค้าขานะ
อุ้ยปุกปุย
อือหือ
งานสวยลูกค้าเดี๋ยวอันนี้คือแบบทยอยขึ้นราวให้อยู่นะเดี๋ยวให้ลูกค้ารอดูนะขอไข่หนึ่งหนึ่งมารัวๆเลยขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ มาเลยลูกค้า
อุ้ย
สองพัน
แรงเกิน
ไม่เอาไม่พูดนะคะ
แรงเกิน
อ่ะเนี่ยลูกค้าเป็นไง เป็นไง ไม่พูด
หนูไม่พูด
ไม่พูดดูเอาเองเป็นไงลูกค้านะใครจะรับนะรับมาเลยขอไข่หนึ่งหนึ่งปังไม่ไหวค่ะงานญี่ปุ่นตัวนี้นะใส่ไม้ได้เลยค่ะ นี่
นี่
สวยๆปังๆเลยนะ
โอ้โห แม่ดูสีเขาดิ
สีสวยสีดีงานแบบว่าโอเคเลยแล้วก็งานฟีดที่ลูกค้าถามมาเมื่อเช้าหลายๆคนถามของ เค ดับเบิลยู อี มันหมดเนาะเดี๋ยวหนูเอาตัว ราคาถูกๆมาให้
ใช
เอาตัว่ราคาถูกๆมาเปิดให้อีกนะคะลูกค้าค่ะเนี่ยดูดิมันมีทั้งแบบว่าหนาบางคะปนนะจริงๆมันจะไม่ได้แบบว่าติดหนาล้วนทั้งกระสอบนะแอบมีงานบางติดไปบ้างอยู่นะลูกค้าค่ะใครอยากได้ก็เอาไปเลย
แอบมีติดแบบขนเป็ดไปนิดนึงใช่ไหมที่แบบขนนุ่ม
ใช่ ใช่ขนเป็ดแท้เป็ดเทียมก็ไปรุ้นกันเองอีกทีเนี่ยแบบโอ้โหบุบุอย่างเงี้ยก็มีออก
ๆใช่ ค่ะ
สวยเลย นะคะเนี่ยสีน่ารักมากลูกค้าจำนวนเยอะอยู่นะเอาจริงๆ
นี่เด็กจิ๋ว
โอ้โห
ขอไข่หนึ่งหนึ่งจำนวนหนึ่งลูกพี่นุ่นอ่าน่าจะไม่ดูดใช่ไหมดูดพี่นุ่นไหม
ปอดูปะ
ดูดแล้วใช่ไหมโอเค
ต้องรอแชทเด้งอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเห็นพี่เขาเว้นวรรคมากลัวจะไม่ดูดระบบจะไม่ดูด
ดูดิเป็นเด็กเทปะเนี่ย
อุ้ยสวยมาก เนี่ยลูกค้า งานสวยจริงเด็กหญิงเด็กชายมีออกในกระสอบนี้เลยนะคะใครที่แบบว่าดูอยู่แล้วยังไม่ได้ ซี เอฟ กำลังลังเลนะคะลูกค้าขาขอตัดสินใจก่อนไม่เป็นไรลูกค้าไปไล่ดูได้ไปไล่ดูหน้าเพจหรือว่าดูคลิปรีวิวเก่าๆเราก็ได้นะคะลูกค้าตัวเนี้ยหนูถ้าสต็อกยังมีอ่ะหนูก็ไม่ได้อยากให้ลูกค้าใจร้อนนะใครอยากได้ตัวไหนลูกค้าค่อยๆดูก่อนได้แต่ถ้าตัวไหนเหลือน้อยพี่รีบได้รีบ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าคนแบบว่ารอ ซี เอฟ กันเยอะนะคะแต่ถ้าตัวเนี้ยพี่ลองดูเรื่อยๆก่อนได้ถ้าพี่ชอบแล้วพี่ค่อยจัดนะคะนี่น่ารักอีกแล้วบางตัวคือเนี่ยเป็นงานใส่ได้สองด้าน งานเด็กใส่ได้สอง
อุ้ย
เทพ
ด้าน
เก๋
นะ
เก๋อะแล้วแต่ว่าแบบเออตัวหนึ่งฉันใส่ได้สองวันแล้วอะ
อะ
ประหยัดเนื้อพื้นที่จัดกระเป๋าไปแล้วไปเที่ยวไหนต่อไหนนะคะลูกค้านี่เป็นแบบชุดหมี
เออ
น่ารักมาก
ชุด ชุดหมีของ
ชุดหมีขอ
จุดจุดจุด
อ๋อคิดว่าหมีขอขอ เล่นมุกทำไมนี่งานชุดหมีน่ารักมากลูกค้านะคะ
นี่ หนูให้ดูแค่นี้พอ
นี่อุ้ยดูดิลูกค้าโคตรน่ารักเลยอ่ะน้องมอส
เนี่ยสีน่ารักมาก
นะคะ สองพันเก้าร้อย พี่
เอาจริงโชว์มายังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยพี่
คือหนูต้องบอกว่าอ่าลูกค้าที่เคยเล่นเนาะก็
อุ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอีกขำอะไร
เขาแถมไม้แขวนมาด้วยเหรอ
มาเป็นไม้เลยเหรอแม่ใหม่ไหมล่ะ อ่ะใหม่ไหมล่ะเขาเอาไม้มาให้ด้วยเนี่ยแถมไม้ไปด้วยนะคะวันนี้รีวิวไหมพรมผ่าหน้าไหมคะไหมพรมผ่าหน้าไม่ได้วันนี้ยังไม่
เออ อุ๊ย
พี่พิก
ได้เปิดนะพี่หนูเพิ่งเปิดไปเมื่อวาน
อุ๊ย แรงมาก
อ่า เป็นไงตัวนี้ใคีรรู้จักบ้างนะคะเนี่ย
จ
บอกเลยจำนวนตัวเหรออันนี้หนูตีให้หนูขอคำนวณก่อน น่าจะประมาณ น่าจะสามร้อยบวก สามร้อยห้าสิบได้ นะคะลูกค้าเผลอๆมากกว่าด้วย แต่ว่าหนูตีต่ำๆให้นะอ่ะสักประมาณสามร้อยห้าสิบบวกลบลูกค้าขา
เพราะว่าจะออกแบบคละ คละหนาบางนะพี่
ใช่ ใช่มันจะค้าหนาบางค้าไซส์ไปลูกค้าขามันก็เหมือนกับว่าขึ้นอยู่แล้วแต่กระสอบด้วยนะคะอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางกระสอบอาจจะได้แบบว่างานไซส์เล็กเยอะงานแบบบางเยอะอะไรอย่างเงี้ยจำนวนเขาก็อาจจะได้เยอะ
ใช่ค่ะ ก็จะได้จำนวนตัวเพิ่มขึ้น
นะคะลูกค้าขาอันนี้คำนวณให้โดยประมาณลูกค้าบางคนก็มีแบบว่า ก่อนหน้านี้หนูแจ้งก่อนว่ามันเคยจัดโปรเนาะ
อ้อย นี่ข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้แล้วดูข้างหลัง
อุ๊ยอันนี้เป็นงานปักด้วย
น่ารัก
สวยมาก
ก่อนหน้านี้มันจัดโปรถูกกว่านี้มาหนึ่งเดือนมันจัดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะลูกค้าขาแต่ว่าตอนนี้โปรมันดีดขึ้นมาแล้วเพราะหนูอ่ะแจ้งลูกค้าตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าเดี๋ยวพอใกล้เข้าหนาวอ่ะราคามันจะดีดขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้น้องยังขึ้นมาไม่สุดลูกค้าน้องยังขยับขึ้นมาแค่ สองพันเก้าร้อย นะซึ่งปกติเหมือนที่หนูบอกราคาจริงมันอยู่ สี่พันเก้าร้อย บาท ตัว สองพันเก้าร้อย ลูกค้าเอาจริงถ้าเป็นหนูนะหนูมองแล้วได้งานแบบนี้ไปลูกค้าหนูไม่คิดเยอะเลยงานมันโอเคต่อให้แบบว่า
แล้วป้ายก็เยอะด้วย
ใช่ต่อให้แบบว่าได้ราคานี้ไปอ่ะเราเราไม่ต้องไปโฟกัสว่าเดือนที่แล้วมันราคาเท่าไหร่นะคะลูกค้าค่ะแค่เราได้งานคุณภาพอ่ะไปขายมันทำกำไรได้เท่าไหร่เราโฟกัสตรงนั้นดีกว่าเนาะ
ใช
โฟ่กัสกำไรดีกว่าลูกค้าตัวเนี้ยบอกเลยนะคะแนะนำสต็อกยังมีใครอยากได้รีบจัดนะคะลูกค้าค่ะกระสอบใหม่ยังว่างนะ
สีสันดีมาก
วิอันนี้คือแบบว่าแล้วตัวเนี้ยบางคนอะเอาไปลุ้นนะลูกค้างานเด็กก็มีพวกแนววินเทจออกนะ
โอ้โห
งานวินเทจออกแบบเนี้ยสวยๆเลยเนี่ยอุ้ยดูดิ งานสวยมากนะคะลูกค้างานเด็กหนูขอใช้เวลาไลฟ์นิดนึงนะอยากให้ลูกค้าเห็นงานแบบ เยอะๆเลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบว่าหนู present มากๆแนะนำจริงๆลูกค้าผ้าใหม่ไหมให้ลูกค้าดูสะอาดไหมลูกค้าดูได้เลยนะคะงานสีอ่อนกล้าโชว์หน้ากล้องเลยสีอ่อนๆเนี่ยบางคนจะแบบว่ากลัวเนาะเพราะว่าสีอ่อนมันจะเป็นงานเปื้อนง่าย เราก็จะแบบให้ลูกค้าดู
นี่ เนี่ย
สวยไหม ถูกใจปะ
ลูกค้าบอกว่าคุณภาพคุณภาพจริงค่ะ แทบไม่มีตัวเสียเลย เขาสั่งครั้งแรกยังห้ากระสอบ
อุ้ยเลิศมา
ขอบคุณค่ะ
กขอบคุณค่ะพี่พี่รัชดาวานนะ confirm ให้เลยว่าคุณภาพจริงตัวนี้แทบไม่มีตัวเสียลูกค้าค่ะสั่งครั้งแรกพี่เขาเริ่มไปแล้วห้ากระสอบ
ห้ากระสอบ
ปังมากพี่รอ เอฟ อีกค่ะรอดูงานขอบคุณมากค่ะ นะคะเนี่ยลูกค้าคือถ้าเกิดว่าปังอ่ะไปต่อได้อ่ะยังไงก็แบบมีคนมารีวิวแน่นอนนะคะถ้างานตัวไหนแบบว่าสวยลูกค้าเขาก็จะมารีวิวต่อกันแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ลูกค้าส่งรีวิวให้หนูเยอะมากช่วงนี้นะได้รับรีวิวเยอะมากเลยลูกค้าชมกันมาเยอะมากหนูก็เลยแบบว่าอยากเอามาบอกต่อแม่ๆคนอื่นที่ยังไม่เคยเล่นเอาไปลองค่ะเพราะว่าหนูเห็นเขารีวิวกันมาหนูก็อยากให้ลูกค้าท่านอื่นนะได้ลองบ้าง
ใช่
ว่ามันปังจริงตามที่เขารีวิวไหมนะเนี่ยเห็นไหมลูกค้าขาดูได้เลยนะ รอ เอฟ ได้เลยลูกค้าวันนี้หนูก็มีอีกหลายงานนะที่เอาออกมา พยายามแบบว่าเอาโปรออกมาให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะเพราะว่าตัวโปรบางบางทีเหมือนลูกค้าเห็นแค่ชื่อรายการเนาะลูกค้าสนใจแต่ว่ามันเป็นรีวิวเก่าบ้างอะไรบ้างนะอยากดูใหม่ๆลูกค้าหนูก็จะพยายาม list เอาตัวใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกทีนึงนะ เนี่ยโอ้โหด้านล่างๆสีสวยมากขออนุญาตหัวบังนิดนึง
เนี่ยอย่างตัวนี้น่ารักมาก
อ่ะน่ารักมาก
นี่
เอามาแล้วค่ะ
เป็นลายการ์ตูน
ขายได้สองด้านเหมือนเดิม
เอองานสองด้านนะคะเนี่ยลูกค้าผ้าใหม่ฉ่ำมากนะคะ MK C หก นะ สองพันเก้าร้อย บาทลูกค้าถ้าใครมาดูไลฟ์ย้อนหลังอยากได้ลูกค้าก็สามารถตามมา
อุ๊ย
ซี เอฟ ได้นะ
เบเหรอ
อะไรเอ่ย อยากอยากโกยล่างๆอ่ะคือแบบมันเยอะมากเลยอ่ะ
ฉลาม
งัดให้หน่อยได้ปะ
ฉลาม
อุ้ยน่ารัก เนี่ย มอสโกยโกยยกข้างล่างขึ้นมาบ้างสับดูข้างล่างบ้างเอ่ยอยากให้ลูกค้าดูแบบว่า ชั้นผ้าด้านล่างว่าสีมันแบบว่าสวยๆอย่างนั้นเลย
นี่ชุดหมีออกมาอีกแล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะดูดิอุ้ยชุดหมีน่ารักมากเนี่ยลูกค้าหลายคนชอบนะตามหาอยู่ลูกค้ามันยังไม่มีแบบกระสอบล้วนมันถ้าจะมีก็คือแบบว่าต้องไปเล่นพวก
ต้องลุ้น
bodysuit เด็กหน้าหนาวของป้ายแพนด้าเนาะตอนนั้นที่มีลูกค้าขานี่
ใช่
สองพันเก้าร้อย นะ สองพันเก้าร้อย ลูกค้างานร้อยกิโลลูกใหญ่เลยให้ดูงานกันแบบว่าฉ่ำมากลูกค้าเกินครึ่งกระสอบแล้วนะหนูเปิดให้ดูยังมีข้างล่างอีกเพียบเลยแต่อาจจะไม่ได้รีวิวทั้งหมดนะแม่มันเยอะมากมีรายการอื่นรออีกนะ
อุ้ยแม่น่ารักมาก โอ้โหดูดิแม่
เป็นไงสวยทั้งนั้น
แม่ต้องเอาไปลุ้นนะอุ้ยโทษโทษ
นี่ดูได้เลยนะคะ ขออนุญาต
ใหม่มากอะผ้าสะอาดสุด
ใช่งานปักงานพิมพ์ลายงานการ์ตูนอะไรพวกนี้ลูกค้า คือค้ารวมมาเลยมันจะมีแบบว่า ทั้งแบบว่าผ้าร่มเนาะผ้าร่มกันหนาวทั้งแบบว่าติดบุนวมมาลูกค้าขามีทั้งแบบว่าฟีดขนสั้นขนยาวก็คือค้าปนกันไปในกระสอบหมดเลยนะอุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ โคตรเท่เลยอ่ะอุ้ย แนวแบบว่าแจ็คเก็ตเบสบอลเด็กเลยอ่ะ
อุ้ยนี่
เท่มาก
อุ้ยตัวนี้เลิศ
นี่
โอ้โ
เกิน
งานปัก
ห
สวยมากอ่ะแล้วตัวนั้นมาค่ะเป็นไงสวยอีกสวยได้อีกลูกค้าขา bodysuit หน้าหนาวเด็กเข้าวันไหนยังยังไม่ชัวร์นะคะลูกค้าขาว่ามันจะเข้าล็อตไหนแต่ว่ารอติดตามแบบว่าช่วงกลางเดือนอีกทีนึงแล้วกันนะคะถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวจะอัปเดตรายการให้ทางหน้าเพจเลยนะคะรายการลูกค้าบางทีเหมือนเราอ่ะจะพอรู้ว่าตู้ไหนเข้าบ้างแต่ว่ารายการเหมือนต้องรออัปเดตใกล้ๆวันอีกทีนึงอีกที นะคะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะงานเด็ก ผู้หญิง นะคะนี่สวยๆเลยในราวทยอยสับมาโชว์ได้เลยนะข้างล่างมันยังเหลือเยอะอ่ะเอาจริง
อุ้ย
อยากโชว์ทั้งหมดอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยออกงานแบบว่าชุดหมี่เยอะเนาะ
ใหม่มาก
วิของพี่ก็เป็นชุดหมี่ปะ ขออนุญาตอ๋อไม่ใช่อันนี้งานผู้หญิง น่ารักมากลูกค้าขานะอ่ะโกยไปให้เลย โกยไปเลยโกยไปเลยครับมันเยอะ เดี๋ยวอันไหนสวยๆดึงมาให้ลูกค้าดูอีกคร่าวๆ เนี่ยทรงแบบว่าเบสบอลเด็กก็มีติดไปด้วยเก๋อะลูกค้าโคตรเท่เลยนี่เห็นไหม ได้ประมาณกี่ตัวคะที่รีวิวอยู่หนูตีให้สามร้อยห้าสิบบวกลบตัวนะคะพี่สามร้อยห้าสิบบวกลบตัวอุ๊ย เอาไงอะ
โห
เออ
อะไรเหรอ
เอาไงอะ
ว้าย
เอาไงอะ
แกก็เลิศเกิน
ดูได้เลยลูกค้านะคะนี่ป้าย นะคะสวยๆเลยหนูบอกเลยว่าลูกค้ายังลุ้นแบบนี้ได้อีกเยอะแต่ว่าหนูอาจจะไม่ได้เปิดให้ดู
เฮ้ย
ทุกตัว
น้องไม้แป๊บนึง
น่ารักมาอีกแล้วมีออกไปตัวหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเป็นอีกลาย
จริงเหรอ
นะคะ
นี่
นั่นไงนั่นไงเออเห็นไหมแล้วก็อันนี้เป็นงานชุดหมีนะคะลูกค้าก็มีมาอีก สวยอะ จริงลูกนี้ไม่เคยผิดหวังจริงๆนะคะลูกค้าค่ะ เอ็ม เค ซี หก เปิดกี่ครั้งปังทุกครั้งหนูบอกเลย
ใช่
ทุกรอบทุกครั้งเลย
แล้วแบบหืมเอาจริงสวยทุกตัว คัดหัวหัวขึ้นแล้วนี่คือแบบว่า
ใช่เลิศนะแม่
ใช่
วิโกยข้างล่างหน่อยอยากเห็นอีกคือจบไม่ลงวิอันนี้อะไรอ่ะ เห็นการ์ตูน
จบไม่ลงงงมาก
จบไม่ลงเลย เพราะว่ามันน่ารักนะคะลูกค้าคะลูกใหม่ยังว่างนะจ๊ะใครอยากได้ตามไปสั่งซื้อหลังบ้านได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครจะรับลูกใหม่ ซี เอฟ หน้าไลฟ์รหัสอะไรนะป๊อต
ขอไข่หนึ่งหนึ่ง
โอเคลูกใหม่นะถ้าใครจะ ซี เอฟ หน้าไลฟ์ขอไข่หนึ่งหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะขอไข่หนึ่งหนึ่งมาได้เลยนะคะอ่านี่ลูกค้าเห็นไหมตัวอย่างงานประมาณนี้นะใครอยากได้ตามมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวต่อไป
ชุดหมี
เอาเป็น เอฟ เจ หกร้อย รวมเสื้อผ้าผู้หญิงบ้าง
อ่า เอฟ เจ หกร้อย
เชิ้ตผู้ใหญ่ชายหญิงเอ่อมีเชิ้ตผู้ใหญ่ชาขาย ชายหญิงหรือว่าขายหญิงล้วนบ้างไหมคะเออใจเย็นนะใจเย็นนะ งานเชิ้ตผู้ใหญ่